สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกัน 21 พฤษภา 68 จ้า หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้อากาศเช้าๆ กะรู้สึกสดชื่นพี่น้อง แต่ว่าเป็นตาแดดแฮงคือกันเด้อจ้ะ ลงไฮ่ลงนากะระวังฟ้าระวังฝนแหน่เด้อพี่น้องค่ะ ปีนี้จั่งใดฟ้ามาแฮงคักแท้ค่ะ ฝนตกมาพร้อมกับฟ้าเสียงดังคักอีหลีจ้ะ เป็นตาย้าน เอ้า คันแม่นฝนตกกะอย่าไปอยู่กลางแจ้งหลายเด้อค่ะ เข้าฮ่มเข้าเงาหรือกลับบ้านเลยกะได้จ้ะ คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้า เป็นตัวเลขจากลุงส่งเลขวิ่งเงินแสน งวดว่างหันเข้าไปที่ 0990 ของเพิ่นจ้า เด่นอมตะกะมาถึงสองตัวจ้ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเอาสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อม ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ FC จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กิ้งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะ ถืกผิดกันค่ะคักๆ FC ว่า หาจั่งใดกะบ่พ้อพะนะ สาวบ้านนาลงคลิปทุกมื้อเด้อค่ะ ลงมื้อละคลิปสองคลิปนะจ๊ะ ตามที่มีเวลาแล้วก็ตามที่ติดตามเซียนได้ค่ะ หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน แอด ID ไลน์ QR Code อยู่ในคลิปนี้ต้นคลิปจ้า ทักทายมาได้ บ่ว่าจะสูตรหวยคำนวณ เลขความฝันเนาะค่ะ ผู้ใดอยากแบ่งปันก็ทักทายมาได้โดยส่วนตัว วันนี้สัญจรสู่เขาเด้อ FC จ๋า สู่เขาค่ะ จั่งใดสัญจรกะบ่ย้านเนาะค่ะ ก็ขอให้อาจารย์ล็อกไปประจำการเนาะค่ะ หมุนลูกกลมๆ ตกมาถืกเลขตัวใดสาวบ้านนาบอก FC ก็ขอให้หมาน ขอให้โชค ขอให้ปังสู่คน เอา บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ ไปเบิ่งสถิติงวดเก่าลุงส่งพร้อมๆ กันจ้า อันนี้เป็นงวดเก่าเด้อค่ะ เอามาให้เบิ่งก่อนค่ะ ค่ะแม่นผู้ใดพลาดเนาะ 16 พฤษภาวังหันเนาะ เพิ่นให้เด่น 5 7 9 มาทั้ง 7 ถึง 9 วิ่งนี่แตกบนล่างเลยเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่นตัดวิ่งให้มี 2 กับ 9 9 นี่ไปออก 09 เพิ่นจับให้ 90 ออก 09 09 90 เพราะว่าเลขทางลุงส่งนี่ต้องซื้อไปกลับพร้อมเนาะจ้ะ กะถือว่าเลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ ออก 309 กับ 87 7 เลขเด่นเพิ่นนี่ลงล่าง 9 วิ่งนี่ขึ้นบนคือ 09 90 โอ้ สุดยอดค่ะ สำหรับตัวเลขลุงส่งเนาะค่ะ สงสัยกะตามเบอร์โทรเด้อค่ะ ติดต่อเพิ่นได้โดยตรงเนาะค่ะเนาะ 0928533765 อันนี้เป็นเบอร์โทรลุงส่งจ้ะ เอาตามต่อจ้ะ หลังจากเลขออกลุงส่งเพิ่นก็ส่งมาให้เลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 18 พุ้น สาวบ้านนาเพิ่งได้ลงคลิปจ้ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นส่งมาให้ตามต่อเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณลุงส่งหลายๆ ค่ะ งวดว่างหันก็เข้าไปที่ 9009 ค่ะ อันนี้สถิติงวดเก่า งวดใหม่นี่เพิ่นเขียนกำกับมาพร้อมค่ะ อาทิตย์ที่ 1 มิถุนา 68 เขียนกำกับมาแบบนี้เลย FC จ้า จ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยลุงส่ง เด่นเด้อค่ะ เลขเด่นวิ่งนี่มี 0 มี 9 มี 8 จังได้ก็มาให้เห็นถึงบ่ตัวหนึ่งกับสองตัวหรือเข้ามาทั้งสามตัวเลยจ้ะ แต่ว่าเลขวิ่งนี่เพิ่นตัดให้เด้อค่ะ 3 กับ 0 จ้า บนล่างเด้อค่ะ ถ้า 3 มาจะมา 30 31 38 ถ้า 0 มา 02 04 06 ค่ะ แต่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้แดงๆอยู่เด้อค่ะ 30 38 02 06 อันนี้คือเน้นสี่คู่จ้ะ แล้วก็เลข 3 ตัวนี่เพิ่นให้มา 530 938 และ 106 จ้ะ เป็นแค่แนวทาง ร่ำๆรวยๆเฮงๆเด้อลุงส่งเพิ่นนะ แต่เพิ่นก็ย้ำไปนำเด้อค่ะ ว่าไปกลับนำแน่เด้อ FC จ๋า ไปทั้งไปทั้งกลับจ้ะ หวยออกวันอาทิตย์งวดนี้ก็จะออกขี้ให้ๆเปียกๆหามๆไปจังซั่น หือสิเบิ้ลอีกบู๊ค่ะ สาวบ้านนาว่าจ้ะ เอ้า เดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็เปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมจ้ะ ตามนี้จ้า เขียนใส่กระดาษให้แล้วค่ะ ลุงส่งเนาะค่ะ เลขวิ่งเงินล้านเนาะค่ะ 1 มิถุนา 68 เด่นบนล่างมี 0 มี 9 มี 8 ติด 3 ตัวนี่จังได้ก็ได้เงินจ้ะ สายวิ่งสายหลุดจับตาดีๆ วิ่งบนล่าง 3 กับ 0 เด้อค่ะ จับคู่ให้มี 30 31 38 02 04 06 สามตัว 530 938 และ 106 จ้า ขีดเส้นใต้ให้เน้นๆเนาะค่ะ สี่คู่คือ 30 38 02 แล้วก็ 06 จ้ะ ไปกลับนำเด้อ FC จ้า ไปกลับค่ะ สงสัยตามเบอร์โทรจ้า 0928533765 ติดต่อทางลุงส่งได้โดยตรงจ้ะ เอาประกอบเปรียบเทียบให้เบิ่งพร้อม สถิติงวดเก่ากับงวดใหม่ ทุกงวดลุงส่งเพิ่นสิให้มาประมาณนี้ค่ะ หกคู่บนล่างไปกลับจ้ะ งวดว่างหันก็เข้าไปที่ 90 นี่ เลขเด่นเพิ่นก็ทั้ง 7 ทั้ง 9 เนาะค่ะ แตกบนแตกล่างจ้ะ งวดนี้คันผู้ใดบ่มักเพิ่นจับคู่ดูที่เลขเด่นเด้อ มี 0 มี 9 มี 8 งวดวันที่ 1 มิถุนายนนี่ ติดมี 0 มี 9 มี 8 ผู้ใดมีเด็ดๆ เม็ดเดียว จับใส่ได้เลยค่ะ ก็ถือว่าลุงส่งบ่ทิ้งบ่ปะค่ะ ยังตัวเลขบ่มีเวลาก็ยังหยิบยกส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ทุกคลิปทุกวิดีโอก็ย้ำนั่นล่ะจ้ะ แนวทางบ่มีไผฮู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใด พิจารณาจอบเบิ่งค่ะ เซียนเพิ่นก็อยากให้ FC ถืกทุกคู่ทุกคนล่ะค่ะ คันเพิ่นฮู้ตัวออกเพิ่นสิฟันให้ตัวเดียวโคโลให้บอกไปซื้อเอาคักๆโลดจ้ะ แต่มันเป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะ เพิ่นก็หมุนตัวเลยตัวเลยอยู่กองสลากเพิ่นเนาะ จักว่าลูกกลมๆมันสิลงตัวใดแล้วค่ะ เฮ้ย สิเจอบักอาจารย์ล็อกไปจังซั่น ย้านอยู่จ้างวดนี้สัญจรย้านเจออาจารย์ล็อกอยู่ แต่ก็บ่เป็นหยัง สู้เขาคือเก่าล่ะค่ะ ก็ย้อนว่ามักเนาะ FC จ๋า สนใจติดต่อเนาะค่ะ สาวนาอยากวางในช่องสาวนาหนุ่มสวีเดนบ่ว่าตัวเลขบ่ว่าความฝัน QR code แอด ID Line เด้อค่ะ อยู่ต้นคลิปทักทายมาได้จ้ะเอาเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอ แคปหน้าจอเอาเลยจ้าสำหรับตัวเลขลุงส่งเลขวิ่งเงินแสน1 มิ.ย. 68ประมาณนี้ ไปกลับนำเด้อพี่น้องค่ะ ไปบ่กลับตับแตกค่ะ ติดไว้มี0มี9มี8จังไดก็มาให้เห็น แต่งวดนี้8สิมาอีกบ่พี่น้อง8เดินดีหลายงวดติดแล้วเด้อีหยังก็บ่แน่นอนค่ะ หรือจะมา88มักบ่ค่ะ88บ่แน่นอนเด้อค่ะ เลขจะออกจังซี่ล่ะแปลกๆมาแน่เบิ่นแน่หามแน่วันอาทิตย์เลขสิออกบ่หามก็เบิ่นค่ะ จากที่สาวนาจบซ้อมอยู่นี่เอาฝากกดไลค์กดแชร์จ้า ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเฮงๆปังๆรวยๆพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง